ทริปนี้เราจะขึ้นดอยไปที่หมู่บ้านในหุบเขาถวายเทียนพรรษากับพี่ๆทีมรถวิบากเมืองพร้าวค่ะ เช้านี้เรานัดกันที่จุดรวมพลก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปเส้นบ้านขุนปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะขึ้นดอยกันค่ะ เราจะไปถวายเทียนพรรษากันนะคะ กับแก๊งพี่ๆรถวิบากค่ะ ทุกคนก็จะขึ้นไปที่บ้านขุนปังนั่นเองนะคะ ชาวบ้านก็รออยู่ทำกับข้าวรออยู่ มีคั่วโฮะแกงหน่อ อุ้ยหลายอย่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้เลยเนาะ ทางที่เราไปกันประจำค่ะ
เส้นทางกันไปบ้านขุนปังก็จะเป็นเส้นทางดินมีวิวธรรมชาติให้เราได้เห็นตลอดทางเลยค่ะทริปนี้พี่ๆรถวิบากมากันหลายคันขับตามกันสนุกมาก
ค่ะ
เป็นทริปแรกนะคะที่พี่ปิ่นและพี่ต้อมได้ชวนพีทมา เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ได้ขับไปเที่ยวดอยแบบนี้ด้วยกันหลายๆคันไปร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
มาถึงกันที่วัดขุนปังแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปถวายเทียนกัน ขึ้นไปด้านบนวัดแล้วเนาะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็เตรียมตัวกันหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปกันข้างบนละ
มาถึงที่วัดขุนปังกันแล้วค่ะ ทริปนี้นะคะ ก็นำทีมโดยพี่ต้อมไปถวายปัจจัยและเทียนพรรษาในครั้งนี้ที่นี่เงียบสงบร่มเย็นวัดที่เก่าและอยู่คู่หมู่บ้านป่าเมี่ยงหรือว่าขุนปังมานานมาก
ขึ้น วัด เป็น
ทุกคนพร้อมกันแล้วก็มารวมตัวกันบนวัดค่ะ พระสงฆ์ก็ได้เข้ามาในวัดเพื่อรับปัจจัยและให้พรดีๆกับเราทุกคนในวันเข้าพรรษานี้
ค่ะ
เตรียมตัวถวายเทียนรับพรไปด้วยกันในวันนี้ค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคาราโสยถามณิโชติรโสยถา
วิวัชชันตุ
สัพพะโรภวัตวันตรายโยสุขี
เสร็จจากการถวายเทียนแล้ว เราจะไปกันต่อที่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านห้วยไคร้ มีกาแฟที่ชาวบ้านปลูกและจำหน่ายในหมู่บ้านด้วยเส้นทางก็จะค่อนข้างยากเพราะช่วงนี้ฝนตกบ่อยสายวิบากไม่กลัวอยู่แล้ว
เส้น แต่
ลุยได้สบายๆค่ะ หมู่บ้านห้วยไคร้อยู่เขตเชียงรายแล้ว เลยหมู่บ้านขุนปังไปเพียงแค่สี่กิโลเท่านั้นหมู่บ้านที่อากาศดีมีกาแฟให้กิน
เป็น
อยู่กันที่บ้านห้วยไคร้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ มุมนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในหมู่บ้าน เราจะไปกินข้าวกันที่นี่ค่ะ
วันนี้ที่เรามาโชคดีที่ฝนไม่ตกค่ะ หมู่บ้านนี้มีผลิตภัณฑ์ชุมชนมากมาย มีกาแฟ มีชาด้วยชอบความเป็นไม้ของหมู่บ้านนี้มากเลย
ชอบ
ทำให้เรานึกถึงอดีตเมื่อหลายปีก่อน ดูได้จากชื่อบนฝาผนังของบ้าน มีความเงียบสงบของหมู่บ้าน เราได้มาแวะจุดนี้ก่อนจะออกไปเส้นขุนแจค่ะ ซึ่งสามารถทะลุผ่านกันได้เส้นหนึ่งที่เป็นเส้นทางธรรมชาติที่สายวิบากชอบมาถึงเราก็มาไหว้พระขอพรกันก่อนเลยค่ะ
เป็นอีก มา
เพื่อความเป็นสิริมงคล เราได้เจอคนในพื้นที่คุณลุงคนนี้น่ารักมาก ขำขันตลกด้วยค่ะ ถึงเวลาแล้วเราก็ไปกินข้าวรวมกันตรงด้านล่างของหมู่บ้านคนในหมู่บ้านนี้ต้อนรับเราดีมากๆ
ค่ะ ทุก
รวมถึงผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณที่ชวนแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะพี่ๆ